ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
เตรียมรับฝนถล่ม 14 จังหวัดวันนี้ก่อนลมกระโชกแรงเข้ามาเริ่มอีสานก่อน ตามด้วยกลางตะวันออกใต้ก่อนอากาศหนาวเย็นลงอีก แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในช่วงเที่ยงของวันจันทร์ที่ 27 ธันวาคม โดยในวันนี้ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนบริเวณที่จะมีฝนเข้ามา 14 จังหวัด บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในบางเขตบางพื้นที่ อาจจะมีฝนหลงเหลือตกค้างนะครับในช่วงนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนหลงเหลือตกค้างในวันนี้ประมาณ 10% ของพื้นที่ รวมถึง บริเวณภาคใต้นะครับที่จะมีฝนมีอยู่ 2 ภาคนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่วนฝนมากที่สุดอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 10% ของพื้นที่ และพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลในบางเขตบางพื้นที่นะครับก็ยังคงมีฝนหลงเหลือตกค้างแต่เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางตอนบนก่อนนะครับ รวมถึงทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกและภาคกลางในวันนี้ 27 ธันวาคม ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้นะครับทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกอุณหภูมิลดลง ประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่ยังคงพัดนำฝนเข้ามาในบางพื้นที่นะครับในวันนี้ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือทางตอนบนทำให้บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวอากาศหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 6-12 องศาเซลเซียส ส่วนยอดภูมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส ดังนั้นนะครับขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับในระยะนี้ในพื้นที่ที่บริเวณความอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็นยังคงไปไม่ถึงจะมีหมอกและหมอกลงนะครับในช่วงนี้ส่วนเกษตรกรบริเวณภาคเหนือนะครับขอให้ระวังในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่จะเสียหายได้ในวันนี้นะครับ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นแต่มีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าในบางพื้นที่นะครับฝนเล็กน้อยประมาณ 10% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสในช่วงเช้าส่วนช่วงเที่ยงถึงบ่ายสูงสุด 18-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-12 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาแล้วนะครับ รวมถึงในวันพรุ่งนี้ก็จะมีอากาศเย็นเพิ่มมากขึ้น รวมถึงอุณหภูมิลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส โดยต่ำสุดในช่วงเช้านะครับ 16-20 องศาเซลเซียส สูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 29-32 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในด้านของบริเวณภาคกลางจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า รวมถึงอุณหภูมิจะลดลงนะครับในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 1-2 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้า 20-21 องศาเซลเซียส ส่วนช่วงเที่ยงถึงบ่ายสูงสุดเพิ่มขึ้นนะครับ 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของบริเวณภาคตะวันออกมีอากาศเย็น แต่ยังคงมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลงอีกประมาณ 1-3 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 20-22 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 30-33 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ครับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า 23-25 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุดในช่วงเที่ยงถึงบ่าย 30-32 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน ฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยประมาณ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายนะครับ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีเมฆเข้ามาเป็นส่วนมาก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ในช่วงดึกถึงเช้า ส่วนช่วงเที่ยงถึงบ่ายอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในช่วงนี้นะครับฝนที่ตกบริเวณประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณภาคใต้ ยังคงมีปริมาณเล็กน้อยอยู่นะครับ เป็นฝนที่หลงเหลือตกค้าง จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่พัดนำความหนาวเย็นจากบริเวณเทือกเขาหิมาลัย พัดผ่านบริเวณอินเดียเนปาลปากีสถานศรีลังกา พัดนำความชื้นเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับบริเวณภาคเหนือ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือทางตอนบนก็ทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น ในบางพื้นที่มีฝนตกหนักบางพื้นที่มีฝนปานกลาง ส่วนในบางพื้นที่มีฝนเล็กน้อยนะครับ ส่วนในด้านของบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ และความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้ รวมถึงทะเลฝั่งอ่าวไทย ที่พัดนำความชื้นเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนที่มีเดิมสะสมอยู่แล้วของบริเวณประเทศไทยทางตอนบน บริเวณภาคอีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ก็ลดลงแล้วนะครับในช่วงนี้จะมาแทนที่ด้วยบริเวณความกดอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็นแทนนะครับหรือลมหนาว โดยเราจะเห็นได้ว่านะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ตามที่แอดมินได้พยากรณ์อากาศไป บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกก็มีลมกระโชกแรงเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับรวมถึงในช่วงเช้าของวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีลมกระโชกแรงเข้ามาอย่างต่อเนื่องและจะต่อด้วยบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ในระยะต่อไปนะครับ แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของการก่อฟืนก่อไฟในช่วงนี้เพราะลมอาจจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ได้นะครับ ก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับจากอุณหภูมิที่จะลดลงในระยะต่อไป ตั้งแต่ในวันนี้ 27 ธันวาคมจนถึง 3 มกราคมนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านไหน มีความสงสัยเกี่ยวกับข้อมูลการพยากรณ์อากาศสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ข้อความนะครับ หรือถ้าหากพิมพ์ข้อความแล้วข้อความไม่เด้งขึ้นในช่อง YouTube สามารถติดต่อแอดมินเข้ามาได้ทาง Facebook วุฒิพรลุ่งพิลาชัยเสียกบสิทธิ์หลวงปู่หมุนแอดมินพร้อมรับฟังปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับพร้อมที่จะแก้ไขในด้านของการขัดข้องของระบบ YouTube นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้างบริเวณพื้นที่ไหนมีฝนบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศร้อนบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศเย็นบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศหนาวบริเวณพื้นที่ไหนมีหมอกหรือบริเวณพื้นที่ไหนมีลมกระโชกแรงก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองเงินไหลนองทองไหลหลั่งเข้ามานะครับโชคดีขอบคุณและสวัสดีครับ